สวัสดีค่ะ วันนี้ครูทัตจะพามาทำถังขยะ เปียกลดโลกร้อนนะคะ เราก็ใช้ถัง นะคะ ถังขยะของเราที่มีอยู่ในบ้านแล้วมัน ก้นมันรั่วค่ะ ก็เลยตัดถังไอ้ตัดก้นของเอ่อ ถังนี้ นะคะ เป็นลักษณะนี้ อ่านี่คือถังขยะเปียกของเรา แล้วก็ขุดหลุม นะคะขุดหลุม ใส่ลงไปสองในสาม สองในสามค่ะ ลักษณะนี้นะคะ ปิดกัน ค่ะเมื่อเราได้อ่า ถังแล้วนะคะ เมื่อเราจะทิ้งขยะแต่ละครั้งในครัวเรือนของเรานะคะ อาจจะมีทั้งถุงพลาสติกนะคะ มีขวด เราก็มาแยกก่อนนะคะ ถ้าเป็นสามารถนำไปขายได้รีไซเคิลก็ค่ะนี่ แยกแล้วก็พวกเศษขยะทั่วไปพวกเนี้ยเราก็แยกต่างหากเลย อาจจะต้องใช้ ถุงหรืออะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นถังนี่พอดีมีถังนะคะ พวกเศษ อ่า อ่านี่เราก็ทิ้งลงไปเลยค่ะ อ่าทิ้งลงไป เสร็จแล้วก็ใช้ฝาปิด เพื่อกันไม่ให้อ่ากลิ่นแล้วก็การเน่าอะไรก็จะได้ไม่มีแมลงวันลงไปอ่า อ่าเขาเรียกว่าคะ ไปไข่อ่านี่ก็คือถังนี้ อ่าเต็มแล้วนะคะ เดี๋ยวก็เราจะยก ยกถังนี้ นะคะ ออกแล้วก็ ฝังกลบให้กลายเป็นปุ๋ยนะ นี่ก็เราจะได้มีอ่าปุ๋ยไว้ใช้พอแล้วก็ขุดใหม่ไปเรื่อยๆนะก็จะได้ เติมปุ๋ยให้กับพื้นที่สวนของเรานะคะ ไว้ปลูกพืชปลูกผักให้สวยงามค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ มาช่วยกันลดโลกร้อนด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ